สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ สุดทางรักแหลมฉบังครับ วันนี้เราจะมาล่าปลาเอ่อ ปลาเห็ดโคน วันนี้เรามีทีมงานด้วยก็มี
เห็ดโคน
หนวดสอฟิชชิ่ง
หัวแดง
<laughs> แล้วก็พี่วิระ สอไม่เอาอะไรเลย <laughs> วันนี้เราก็จะมาล่าปลา เห็นเห็ดโคนครับมีทีมงานมาบอกว่ามันจะมีปลาหลายชนิดมากเลยแถวเนี้ย
หัวแดงหัวแดง
ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปกันเลย
ครับผม
โอเคครับนี่เราจะใช้เหยื่ออะไรดี
เพียงทะเลครับ
เป็นเพียงทะเลเนาะ
หรือว่าง่ายไส้เดือนทะเลครับ
อืมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นตัวยังไงทุกคนเคยเห็นป่ะ นี่ไง ก็ตัวก็คล้ายๆไส้เดือนนะครับแต่ว่ามันอยู่ในทะเล ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดแล้วลองตีกันเลย อ้าว
โอ้
ปลาทูเข้าคู่เป็นไงล่ะ
ปลาทูไหม
ปลาทูครับปลาทู โอ้โหแม่งเข้าคู่สองสองเงี้ยสองเงี้ยอ่ะ โอ้โห ไปไปบนโคกด้วย
ตรงกลางก็ยังไม่เผา
โอเคครับผมก็จะใส่ เพียงไปใช้เบ็ดสองตัวครับเดี๋ยวลองมาตีดูว่า จะโดนตัวป่ะไป เฮ้ยโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วย หนึ่งไซส์หนึ่งไซส์ครับ สวยสวยสวย
สายสวยครับ เล็กยาวหมดครับ
เล็กใหญ่เอาหมด
ปลาทรายครับไอ้ปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนครับเล็กยาวหมด
อ้าว โอ้ดิ้นแรงว่ะดิ้นแรงดิ้นแรง อ้าวกูได้ปลาอย่างนี้หนู
ปลาอะไรวะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยปลาขาวอ่ะ
ตะเพียนอีกแล้ว
ปลาตะเพียน นี่มันทำงานอยู่เบ็ดอันเดียวอีกตัวหนึ่งไม่ทำงานเลยว่ะ อ้าว พี่โดนตัว นี่เป็นไง ว้าวได้ตัวแรกเลยนะปลาอะไรพี่ ปลาข้างตะเภาตัวแรกเลยนี่โอ้โหพระเอกนี่ว่ะ
เฮ้ยหลายตัวแล้ว
โอ้โหตายเอาหลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้ว
อะไรวะ
หลุดหลายตัวแล้ว
โยนเลยโยนเลยพี่
ขาวจัว
โอ้โหแล้วตัวที่สองก็ตาม
อ้าวตัวที่สองตามมาครับเป็นไงเซียนหนวด
เจ้าจอร์จ
สอ
มันยอดมาก
วังขยง
โอ้ยหวังขยงเลย
อ้าว แจ๋ว เฮ้ยถ้าลงลึกกว่านี้มันจะโอเคกว่านี้ป่าวะ
โอเคกว่านะถ้าลงลึก
เนาะ เดี๋ยวเราลงลึกเลยดีกว่า
จะลงลึกเลยเหรอ
เลยลงลึกเลย
อุปกรณ์เราต้องพร้อมนะ
เออ เออ
นี่ครับข้อดีของหัวข้อดีของของหัวเพียงครับ
นี่ครับเพียงโอ้เหนียวเนาะ
อ่า
นี่ครับได้ ได้อู่ตะเภาสองตัวแล้ว
ข้างข้างข้าง
เออข้างตะเภาโอ้โหกว่าจะแก้ให้กูได้ไม่หาเลย มันตัวใหญ่กว่านี้มันน่าลุ้นอยู่
นู่นลงลงไปนู่นน่ะตัวน้ำลงอ่ะ
เออ เอาดูดิดูดิ
ปะทูเหรอ
ดูดิปลาทู โอ้ โห โอ้โห โอ้โหดูเบ็ดงงขนาดนี้
มาสร้างความลำบากขาดเขาเลย ลากลงมาช่วยหายใจ
โอ้นี่
เจ๋วเจ๋ว
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงล่ะ
ข้างกะเพรา
ปลาอะไรวะ
ข้างกะเพราอ่ะ
ปลาข้างตะเภาเป็นไงล่ะ
ครับตาม
มาแล้วครับตามตามติดติดตามติดติด มีความรำคาญเราเปล่าวะเนี่ย เสียงดังไม่รู้เขารำคาญเราหรือเปล่า รู้ว่าว่า
อะไร รู้ตาไม่กันหรอก
เสียงหาง
ตัวอย่างใหญ่
โอ้ปะโถ ว่าโอ้ทำงานนะครับทำงานนะครับปะโถ
เที่ยวอยู่คนเดียวอ่ะ
อยากจะโชว์ ไหนวะ หางกล้องไปไหนวะ มานี่น้องมานี่โชว์พี่หน่อยดิ นี่หมุนมาเลยนี่นี่นี่ โอ้ ไหนวะ สมราคาคุยเลย ไม่สมราคาคุยเลยโอ้ย
ยอมยอม ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงาน เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่ ดูด้วยดูด้วยโอ้โห
มึงเอาฮาอย่างเดียวเลยนะมึงตั้งกล้องแล้ว
ดูด้วยดูด้วยโอ้โห แม่งปลามันอยากออกกล้องไง โอ้ปลาตะขาว ปลาตะขาวครับ นี่เป็นไงเป็นไง โถ่เอ้ย เนี่ยปลาตะขาว เฮ้ยน้ำสองสีนวดโยนน้ำสองสีนี่
เฮ้ยอะไรว่าไปกินเลย
ยังได้ยังได้ นี่ไงวะ ใช่ป่าวะ นิดเดียวเอง โอ้โหยังอยู่ ยังเหงาสิพี่ล้าเหงาสิครับ มาที่วัยรุ่น
เออต้องแหจะบอกว่าวานเจออย่างนี้
โอ้โหตัวกูก็ก็ติดยากอยู่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยนวล
ไอ้ปลาทูเลยเหรอ
ปลาทูครับปลาทู สองตัว
ถ่ายไหมคลิปมาถ่ายไหม
สองตัวคู่ครับโอ้โห
ปลาทูปลาทู
โอ้ไซส์สวยอะไซส์สวย
เฮ้ยไอ้หนวดหนวดหย่อนมาได้เหรอเนี่ยหย่อนมันกินเหรอวะ
ไหน
เนี่ย โอ้โหเลยนะ
ใหญ่อุ๊บ พ่อกู ว่าไงเราวัยรุ่น
ยังไงไม่รู้ไม่อุบเลย
อุ๊บดูดิ โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็ทอดกรอบอยู่แล้ว
อย่างเดียวนั่นแหละ โอ้แม่งปลาทูเล่นกูต้องพันมั่วไปเลย เดี๋ยวมาดูมาดู อาจารย์หนวดเขาเล่นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
เงียบจังเลย
เดี๋ยวอาจารย์หนวดเล่นได้ดู เอาอาจารย์
ใจเย็นใจเย็น
มือไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้หากินง่ายๆอย่างนี้เลย
ฮะ แค่นี้พอ
โอ้ยหากินง่ายเกิ
เออไม่ได้หากินง่าย
น โอ้โห น้ำใจโจรนี่วะ ดูครับเป็นฝูงเลย โอ้โห
โอ้รวมกินกันอย่างนี้เลยเหรอมันก็หมดอ่ะทีเฮ้ย
เอา เอาไง เดี๋ยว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 
ก็เราเจอทั้งน้ำก็ขึ้นนะครับปลาเลยเป็นปลาเล็ก แล้วก็เจอฝนด้วยฝนมาเป็นช่วงๆ ก็วันนี้ก็ พูดง่ายๆก็แห้วครับ <laughs> โอเคครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ก็ไปเรียนบ้านเราดี